นะ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ
ตอนนี้นะ แม่ปิงพี่เอย่านะแล้วก็มี
เอ้ามีคนบังหน้าจอแม่
<laughs> แม่ปิงพี่เอย่านะคะกำลังเข้ามาอยู่ในเกม
กบกบกบเคโลกบเคโลกบเคโล
แล้วคือพี่ปินปินก็มาบางตูดบังหน้าแม่นะ อ้าวแล้วยังไงต่อทีนี้พี่เอ
เราเดินไปตรงนี้เลย
เดินมาตรงนี้เหรอ
แล้วก็อันนี้แม่แม่บิงแม่บิงจะเป็นกบหรือเป็นคนหน้าตอนนี้
แม่จะเป็นอะไรดีอ่ะ
แม่บิงจะเป็นกบหรือเป็นคน
เป็นกบก็ได้
โอเคแม่บิงเป็นกบนะแม่บิงมาหนูจะเป็นคนแม่บิงมาจึ้มเริ่มด่านอะไรดีแม่บึ้ง
อ่า แม่เป็นกบนะน้องๆ ตอนนี้นะคะ
โอเคแม่บิงเริ่มเริ่มเลย
อุ๊ย นี่ฉันกลายเป็นกบที่อยู่ในถังตัวนี้แล้วก็พี่เอย่าเป็นคนอุ้มแม่เหรอ
ใช่แม่บิงหนูจะเอาแม่ไปสแกนแม่บิงเดินไปเลย
ฮะ เดินไปตรงไหนอะ
แม่บิงเดินไงแม่บิงต้องเดินเดี๋ยวแม่บิงเดี๋ยวหนูต้องไปเอาขันมารับแม่
โอ้เนี่ยเหรอเดินแล้วเดินแล้ว แล้วเขาค่ะ ไอ้เขียวๆคืออะไร
ไม่รู้ โอเคต้องผ่าน
อ่าทีนี้ พี่เอย่าก็พาแม่ไปอีกนะน้องๆ
ด่าน ออ บีไปโหด่านนี้ยังยาก
ใช้ชีวิตเป็นกบนี่มันช่างสบายจริงๆเลยนะ อุ๊ย เสียวอ่ะ เสียว เอย่าระวังนะ
ใช้ฉันแรง
เฮ้ย เอย่าขากี
แม่บิงคราวนี้หนูขอแก้ตัวของหนูหน่อยนะ
โอเค
โอเคมา
พี่เอ พี่เอกลายเป็นทำให้แม่ปิงต้องตายแล้วดูพี่ปินปิน <laughs> พี่ปินปินมายืนไม่มีคู่ เอาไปไปเล่นกับพี่ปินปินรอบหนึ่งก่อนไปพี่เอ
เออพี่ มาแม่บิงมามาเล่นมาเล่น
ไปเลยให้แม่ให้แม่เป็นคู่กับพี่ปินเหรอ
เออเอาหนูเอาแม่บิงแม่บิงไปก่อนโอเค
เอาพี่ปินอด
พี่วิดอด พี่วิดอดเฉยเลย แม่บิงไปกบไปฉายเข้าไป
กบยังฉันต้องเดินตุบตุบอุ๊ย
เพื่อ อูตายแม่บิงไม่ได้ยังไปกดปุ่มสีเขียวให้หนู
ไอ้ย่าก็อย่าเพิ่งรีบเดินดิยังไม่ถึงเลยยังเดินไม่ถึงเลยเมื่อกี้ฮะ
แม่บิง แม่หนูจะได้ไปกบแล้วแม่บิงไป แม่บิงไปเป็นคนไป
ให้แม่ไปเป็นคนบ้างเหรอทีนี้
เออ
เอาได้
คนละสองรอบกันมาแม่บิง
เอาเข้า
จึ๊บ
เริ่ม มา
แม่บิงระวังนะ
น้องๆแม่มาแล้ว พี่เอย่าเป็นกบแล้วตอนเนี้ย
พี่ปิง แม่บิงเอาหนูไปสแกนหน่อย
เอาไป
ไหนอย่างยังไต่ ปุ๊บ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 
ไป กดให้แม่เดินเอ้ย
แล้วกด เอาแม่มีคนมา
<laughs> ไม่ใช่แม่เดินเซตกทางเอง
อืมแม่ปิงว่าหนูให้แม่ปิงแก้ตัว หนูให้แม่ปิงแก้ตัวดูซิวันนี้อย่าชู
<laughs> อะไร
ฮัททิว
มาน้องๆ ตอนนี้แม่กับพี่เอย่ามาแล้ว จะตั้งอกตั้งใจแล้วนะ อืม
แม่บิงเอาหนูไปสแกนด้วยนะ
จะไม่แพ้แล้ว ตอนนี้แม่จะต้องพาพี่เอย่ามาวางลงตรงสถานที่นี้
เย้
พี่เอย่าต้องไปกดปุ่มเขียวแล้วแม่ถึงจะมีทางเดินค่อยๆเดินนะ เมื่อกี้แม่เดินเร็วไปหน่อยมันจะแบบว่า แม่จะช้านิดนึงเอามาเลย
โอ้ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้อง
มาแล้วมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้วกบ
แล้วแม่ก็กดแบกน้องกบมานะคะ น้องกบ น้องกบ น้องน้องกบ
น้องกบชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อว่าเอย่า
ชื่อว่าชิโนมาต่างหากไม่เห็นหรือ
<laughs> แล้วทีนี้แม่ก็กระโดดมาใน
ดึง
อันนี้นะคะ ค่อยๆไปของแม่เนาะ เพราะว่าแม่จะช้านิดนึง แต่แม่ก็ พยายามอยู่ อย่า ทีนี้ล่ะน้องๆ ไอ้ตรงขวานยักษ์เนี่ยสิ
ต้องทำใจให้แน่นๆไว้ กบน้องกบเป็นกำลังใจให้น้องกบเป็นกำลังใจให้น้องกบ้เป็นกำลังใจให้
โดนไหมเนี่ยไม่โดนนะไป โอ้ยโอ้ยเสียวเด โอ้ย เสียวเสียวเสียว
ไปไปกระโดดดึง
ไป
ดึง
วางกบอ่า
ดึงไงอะ
ทีนี้กบก็จะต้อง
เฮ้ย
กระโดดไปไหนอะกบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระโดดได้ไหมกบ
ได้แล้วกบขึ้นเลย
กระโดดกดกดได้แล้วเหรอ ให้ขึ้นตรงไหนอะ
ใช่ ขึ้นตรงนั้นไง
นี่หรอ
ทางเดิน
อ๋อ มันจะมีสีฟ้าฟ้ามาเกิดขึ้นใช่ไหม
แม่เป็นกระโดดยาง
อย่าเพิ่ง โอเค อย่างนี้ได้ยัง
มารับหนูหน่อย
อ่า แล้วเราก็จะมาเจอเพื่อนกบอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆ
หนูต่างหากไม่ใช่เพื่อน
<laughs> แล้วแม่ก็จะกระโดดดึง กระโดดดึง กระโดดดึง
แม่ทำอะไร
อ่าแล้วก็ค่อยๆเดิน
ระวังตกนะ
ผ่านกำแพง เฮ้บ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เบิบ อืม เบิบ เบิบ
ค่ะนะกำแม่ปิงต้องมีให้หนูไป
ทีนี้แม่ก็วางน้องกบลงตรงนี้ค่ะ
แล้วเราจะไปยังไง
ไปยังไงคะ
เออ
เป็นยังไง
ดีนะที่กระโดดดึงมันเป็นบล็อกสลามเอ้ยเอ้า
ได้ไหม เว้ย
ตกตกตก
เพื่อน เพื่อนกบเพื่อน เอย่าได้ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อ
หนูได้อยู่แล้วดึง
น่ะน้องๆเห็นไหมพี่เอย่ากระโดดดึงๆอยู่นะคะข้างล่าง
ดึงแม่ปิงไปได้เลยไอ้ดึง
ไปได้ยังไงล่ะ ตัวเองยังไม่กดปุ่มเลย
อะดึง อะดึง อะดึง
เออ
อะดึง
เออ <laughs> โอเคอย่าเพิ่งออกนะ
ดึง แม่ปิง
ใจเย็นกับแม่นิดนึงนะ
แม่ปิงแล้วแม่ปิงต้องกดปุ่มสีแดงให้หนูด้วย
ฮะ เฮ้บ โอเค ได้ไหม
ได้
อ่า ไปแล้วน้องกบ น้องกบ น้องกบ น้องกบ
ไอ้ไอ้
กระโดดถึงไหมนั่น
อะดึง อะดึง
<laughs> น้องๆดูพี่เอย่า
อะดึง อะดึง
มีความ เอ้ย ไหว พี่เอย่ารอแม่ก่อนนะ
ลาหนู
อ่า แม่มาทางนี้แล้ว แล้วแม่ก็มาแล้วอ๋อลืม
มารับหนูหน่อยมารับหนูหน่อย
ลืม ลืม <laughs> โอ้ย ทำไมมันเริ่มยากแล้วเนี่ย เอย่าอย่าขำดีเดี๋ยวมือสั่น
แม่ปิงอันนี้แม่ปิงต้องส่งหนูไปหรือเปล่า
จ๋า ไม่รู้อ่ะ น่าจะไปด้วยกันนี่แหละ
เอาไปด้วยกันเนาะ
อืม
เออเรื่องนี้เรามา
แล้วค่อยเดินน้องๆ เพราะว่าแม่จะช้า แม่เสียวมากเลยทางแบบเนี้ย จริง
ตั้งนี้พี่ก็เสียวเหมือนกันนะตกไปแน่นอนว่าตาย
ไป โห มีอีกชั้นหนึ่งอีก อื้อหือ มีอีกเส้นหนึ่งอีก
อยู่ แม่อีกเส้นเดียว
อีกเส้นเดียว ก็จะช้าหน่อย
อีกเส้นเดียว
แต่ว่า อืม
เรามั่นใจ
อืมอืม
แม่ตรงนี้ต้องส่ง
เหิน
ตรงนี้ไม่ต้องส่งหนู
ไปส่งข้างหน้าค่ะ เฮึบ โอ้
ใจสุด
ย ค่อยจังซั่ว
ส่งหนูหน่อย ค่อยจังสู้อะไรเราแม่พิงมีทางเดินแล้ว
ไปน้องกบ อ่า ได้แล้วนะคะ แล้วก็กบก็มา
มารับหนูหน่อย
เปิดประตูให้แม่จ๋าจี อื้อหือ เพื่อนกบ
เส้นกบทำไม
เราจะเจอไอ้นี่อีกแล้วนะ
หนูไม่อยากตุย เราอุตส่าห์ผ่านมาได้เราอุตส่าห์ทำมาคีกันมาตลาดนี้แล้วนะแม่หนูยังเป็นคนอยู่
เอ้ย เสี่ยวอ่ะ
หนูยังไม่ฟัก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 
โอ้ยมันดึกดึกดึกหน่อยหน่อย
ดึง
เอ้ย
เอ๊ะทำไง เอาแม่พิงทำไมไม่กระโดดตรงแทมโบลีน
เดี๋ยวดิ มันมองไม่เห็น
โอ้ เอ้ยเอาใครใครทำเมื่อกี้นี้
เอา แม่
แม่จริงก็กระโดดสูง
เฮ้ ย โอเค
รอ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 ลิฟต์รอลิฟต์ให้หนูก่อนแม่รอลิฟต์ให้หนูก่อน
โอ้ยโอ้ย ไหนล่ะลิฟต์อยู่ไหนอ่ะ
ลิฟต์กำลังมา
ต้องกระโดดเหรอ
หนูเหรออ๋อให้แม่เอา
เฮ้ย เอ้ย
แม่เป้งเราอุตส่าห์มามาแม่ปิงเมื่อกี้นี้แม่ปิงทำไปกี่รอบแล้ว
ตาย เอยะ
เมื่อกี้นี้แม่ปิงทำไปกี่รอบแล้ว
นี่ค่ะคืออะไร
เมื่อกี้นี้แม่ปิงทำไปกี่รอบหนึ่งเหรอ
หมายถึงเป็นคนนะเหรอ
เออ
ก็เป็นรอบหนึ่งไง เอาต่อไปพี่เอย่าลองเป็นคนบ้างไป
เอาเมื่อกี้น่ะเหรอ อืม
รอบนี้พี่เอย่าเป็นคนบ้างนะ โอเคไหม
โอเคมาแม่ปิง
แม่เป็นกบเอง ตอนนี้แม่เป็นกบนะคะ แม่จะทำหน้าที่กบ
จะบอกว่าพี่ไวมาก
ให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าพี่เอย่าเขาจะ professional ในการที่
เป็นคน
จะเป็นคนกว่าแม่ อุ๊ย โดนจับขึ้นแล้ว ถ้ารอบนี้พี่เอย่า ตายนะ ก็คือตาย
อะไรของแม่แล้วเนี่ย
เออ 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 เออ
ไปเลยใจเจ้ากบ
แม่ต้องไปตรงไหนอะ
กระโดดสิกระโดดกระโดดดึงดึงอ่ะ
อ๋อ กระโดดขึ้นเนี่ยเหรอ
อืมทำไมแม่ยังทำไม่ได้
โอเค ได้แล้ว
มีทางเดินหนึ่งยัง
มีแล้วมั้ง
มีแล้วนะ
น่าจะมีแล้วเนาะ
ไอ้เจ้ากบรอฉันตรงนี้
โอเค พี่ย่ามาแล้วน้องๆโอเค
นี่แน่โดนจับเข้าขันแล้ว
<laughs> เข้าขัน กะละมัง
ถังต่างหากแล้ว
เอาเหรอ ถังเหรอ
เอาแม่บิงแม่บิง
อ้าว เอย่า อย่าตุยนะ
เตรียมตัวที่จะได้รับข้าวสายพานนะจ๊ะ
เข้าใจพานอยู่แล้วเหรอจ๊ะ
นี่ไงเดินเจอด่านเดียวกับหนูเนี่ย
มันคืออะไร
แม่บิงตกตรงสลามได้นะจ๊ะ
เออ ตกได้ใช่ปะ
อืมไม่ตายอ่ะ อืมไปไป
โอเค
อีกข้างหนึ่งสูงอ่ะดู
โอ้โห เดี๋ยวมันยากอยู่นะ ตรงเนี้ย
เดี๋ยวหนูจะไปรับแม่
มันเป็นแบบหนืดๆอยู่นะ
หนืดอ่ะแม่งั้นหนูไปก่อน
ไม่ มันไม่ดึง มันไม่ดึงอ่ะ มันไม่ดึงให้เราอ่ะ
มาเดี๋ยวทำให้
อือหืออ่ะให้พี่เอย่าช่วยน้องๆ เพราะว่า ตรงนี้มันเหมือนแบบจะบังคับยากนิด
ตรงนี้หนูเซียนมากเลยนะเพศเซียนมากเลยทุกคนนะ ไปจืบ
เซียนจริงเหรอพี่
พี่ก็เล่นมาแล้วไงตรงเนี้ย
เอาพี่ ไปพี่
ช่วย
โอเค ต่อไปพี่เอย่าเดินพี่เอย่ากำลังจะเดินมาแล้วน้องๆ
เอากบ มีคนเอากบมาใส่สายพานด้วย
อ่า โอเค พอพี่เอย่าเหยียบปุ่มแดงแม่ก็จะไปได้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค พี่เอย่าเดินได้ยัง
เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
มาแล้วนะ โอเคแม่ก็ขึ้น
เอาละเจ้ากบโดนใส่ถังแล้ว
ขึ้นใส่ถังแล้ว
พี่โปเชโปรเฟชชั่นนอลกับการเป็นคน
ต่อไปโอ้ พี่ย่าเดินเร็วกว่าแม่อีกอะ โอ้ตรงเนี้ยแม่แบบเสียวมากเลย
พี่
ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบอะ
แต่พี่เซียนมาก
เมื่อกี้แม่ตายตรงนี้หรือเปล่า
แม่มิงไม่ได้เดินตรงนี้ในตรงนึง อ้าว
อ้าวแม่กดแล้วค่ะ
ให้หนูไปเดินตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนอะ
นี่แน่
เอา
มันไม่มี
เอาแล้วให้กดทำไมอะ
ไม่มีอ่ะมีปุ่มเฉยๆอ่ะ
เอาเหรอ
เชิบเพื่อนคนนั้น
โอ้ยเพื่อนแซงแล้วเพื่อนแซงแล้ว
เอ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยบาทเราไปนิดเดียว
เสียวเด้เสียวเด้ไปพี่ย่าพาไป
แม่ไปตายตรงด่านลิฟต์นี่แหละ
<laughs> ใช่
ใหญ่
ดูสิพี่เอย่าจะรอดไหมรอลิฟต์ก่อนนะคุณพี่เอย่าค่ะคิ
ก็ตก
เอามาแล้วลิฟต์ โอ้เดินไปง่ายๆแค่นี้เขาก็รอเราอยู่นะลิฟต์ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ไปตามอ่ะ ไปตามป่ะ
ไป
โอ้เครื่องแม่มันอาจจะติดบั๊กน้องๆขอโทษทีอ้าวแม่เลยตื่นเต้นเลย
ไปไปโน่นเจ้ากบ
ให้แม่ไปไหนอ่ะ
ลงไปซ้ายแล้วไปกดปุ่มให้หนูด้วย
ลงไปเอามาเจอเพื่อนกบ
แม่ปิงต้องไปแม่แม่ปิงต้องกดปุ่มสีฟ้าให้หนู
กดแล้วค่ะ
เจอเพื่อนกบอยู่ข้างล่าง
เจอเพื่อนกบอยู่ข้างล่างแล้วพี่เอย่าขึ้นไปยัง
หนูต้องกดปุ่มสีแดงให้แม่
โอเคแม่ได้แล้วแม่กำลังเดินอยู่นะตอนนี้แล้วก็จะไปกดปุ่มสีฟ้าให้พี่เอย่าเหมือนกัน
ลงไปไหนอ่ะ
อ่านี่
ของพี่เซ็กซิกแซกซิกแซกมาโอ้ด่านนี้มันปิงต้องรอขึ้นมาหรือเปล่า
ได้ยัง ไม่พี่เอย่าต้องกดปุ่มแดงนะ
อืม
แล้วแม่ก็จะเดินผ่าน
อ๋อแม่ปิงต้อง
ประตูไปอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งเอาออกเด้อ
เออ
นี่แม่มากดปุ่มฟ้าให้พี่ย่าอีกแล้วตอนนี้
เอ้าโถกับตะตวง
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่กระโดดติดติดแงกแงกหน่อย
อ้าวพี่เอ
แม่ปิงกดอะไรไม่ได้
อ่ะตอนนี้แม่เป็นคนถือกบเหรอ แม่ไม่เก่งเท่าไอ้ย่านะ
ไม่เป็นไรแม่ถึงแม่จะไม่ professional ก็เถอะ
<laughs> อ่ะเป็นคนถือกบก็ได้
กบมันยากกว่านี้นะเป็นกบแบบมันยากกว่านี้นะ
อ่ะไป ด่านเดิมน้องๆ
ด่านเดิมๆให้หนูเล่น
เอ้ย
แม่ปิงหนูให้แม่ปิงแก้ตัว หนูให้แม่ปิงแก้ตัว
อะไรเนี่ยยังไม่ทันไหนเลยเนี่ย
ก็ไม่เป็นไงเล่นไม่แบบ professional อ่ะถือถาดไข่ยังยากกว่านี้
เอาเพื่อน
ถือถาดไข่ยัง
มาเร็วๆอ้าว
ฮะให้หนูเป็นกบเลย
ก็ให้แม่แก้ตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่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 อืมกบหน้าบึ้งแล้วนะ
อ้าววางน้องกบ
เย้
โอ้ยเดินเซเนี่ยถ้าเดินอย่างเงี้ยแม่จะเดินไม่ค่อยเก่ง
ไม่ professional เลย เนี่ยเราจับเขาทางแล้ว แหวะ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 ดุกดุกอ้ออ้ออ้อ
ไอ้ย่าเชื่อไหมว่าแม่ต้องใช้สมาธิอะ <laughs> เสียเฮา เสียเฮา
เสียหยัง นมแม่อีกด้วย
อะไร
ดูเห็นนี่อีกด้วยแม่ดูหนูดูแม่ปิงอยู่ไหนอ่ะ
ไป ไปสิไปกดปุ่มสิ
โดย โดยจังแม่
อืม
เช็ดตูดกดกดเนี่ย เร็วๆเช็ดตูดกดเดียว
อย่าเร่งแม่ อย่าแม่ไอ้
เฮ้ยกด
ไม่เมื่อกี้มันจะตายอีกแล้วแม่เนี่ย
เอาแม่ปิงมาเลยไอ้โดนจับเข้าทางอีกแล้ว ถือไข่ยังยากกว่านี้แม่
น้องๆแม่ต้องสมาธินะอาจจะไม่ได้พูดเอามาใกล้ๆสิเจ้ากบ
แม่ ไอ้ยังไม่อยากโดนจับเข้าทาง
เดี๋ยวก็ทิ้งไว้นี่ซะเลย
แง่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 แต่แม่ปิงจะไปไม่ได้นะเพราะว่าแม่ปิงต้องให้กบสอดรูด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืมใช่ไหม
สุดท้ายก็ต้องช่วยกันอยู่ดีเพราะว่าเกมนี้คือเพื่อนต้องเข้ามาช่วยเพื่อนนะน้องๆ ถ้าเราจะมาเล่นคนเดียวคือไม่ได้นะเกมเนี้ย
อืม ถ้าแล้วคนเนี้ยก็แบบด่านออบบี้ที่ไม่ใช่สามัคคีอะทุกคน
อืม อันนี้ด่านสับ เฮ้ย เกือบ <laughs> เกือบสไลเดอ
อันนี้ด่านสามัคคี ไอ้ เอาหนูไปลงที่จอดแล้วเดี๋ยวนี้หนูจะไปขับรถ
ร์ เอาลงทำไมอ่ะ ก็ไปได้เลยไม่ใช่หรอ
หนูเห็นมันมีรูให้หนูไปนะแม่
นั่นแหละ แต่งงว่ามันไม่ต้องมีก็ได้
อืม
ตายปะ
อืม
ยังไม่ตายนะ ยังอยู่นะ
ตายแค่
ยังมีชีวิตอยู่นะตอนเนี้ย ไป
บู
อืม
มแม่เป้งรีบมาแล้ว
เฮ้ย
แม่เป้งหนูไม่ใช่แบบบิ๊ก
น้องๆ ตอนนี้พี่เอย่าพาแม่เข้ามาอีกฟากนึงได้แล้วนะคะ คือเราผ่านด่านที่เราตายกันหลายรอบเข้ามาได้แล้วตอนนี้ <laughs> ให้พี่เอย่าพามานะ
เพราะว่า
เพราะว่าแม่เป็นกบตอนนี้แม่เป็นกบนะคะ
แม่เป้งไป
แล้วแม่ก็จะเริ่มดำเนินการ
พอดีจะไปกดกดปุ่มให้หนู
กบแล้ว มันจะให้ไปได้ยังไง
กระโดดไง
ต้องกระโดดยังไงอ่ะ
กระโดดขึ้นปุ๊บ
อ๋อกระโดดขึ้นไปข้างบน
กบมันกระโดดสูงมากมันกระโดดสูงกว่ามนุษย์อีก
นี่หรออ๋อ
อืม
ไม่เห็นทาง
แหมแต่หนูเป็นมนุษย์เฮ้ย
น้องๆดูพี่เอย่าเดินข้ามไปข้างล่างแล้วค่ะนั่น
แม่มา
อ้าวเดินกลับมาทำไมอ่ะ
นี่แน่
อ๋อเหรอ อ๋อเอย่าต้องรอแม่เลยเหรอ อ๋อ มันกดแบกแม่มาได้เลยใช่ไหม
ใช่จะต้องแต่อยู่ตรงนั้นแม่ให้มันไปไหนอ่ะ
โอ้โห นี่ขึ้นนี้ขึ้นทางซ้ายเออนั่นแหละลงมา
โอ้ โอ้ปะ
โหเสียวแทนอ่ะ ไปทางไหนอีกเนี่ย เอา
ก็ตรงไปกดปุ่มให้หนูหน่อย
กดปุ่มแล้วจ้า
เดี๋ยวมาไปแป๊บนึง มาเร็ว
โอ้มาแล้วเหรอ โอ้
ด่านนี้มันช่างง่าย
รับตัวแม่ข้ามฟากได้เลยเหรอ
เออ
เอาขึ้นเทมโบลีนอีกแล้ว
แย้ม
เออ อือหือ เอย่าหน้ากระแทกผนัง ไม่โกเอา โอ้โห วิวข้างบนช่างสวยเหลือเกินแต่
แม่ปีหนูต้องไปใช่ไหม
แต่ อุ๊ย ถ้าปุ่มแดงคือตาย
จริงเหรอ
น้องๆ เนี่ย ดูหัวกะโหลกสิ
เออจริงด้วยมาเป็นอย่าตายนะไม่งั้นเราแบบว่าไปเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะ
เอย่าไปได้ยัง พี่เอย่ากำลังข้ามไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ดึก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 ไปแล้วน้องๆ
แม่มาได้ยังอ่ะ
มาได้ยังอ่ะ
ไปสิ
มาได้แล้วใช่ไหม
กระโดดกบไม่กระโดดสูงอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
โอเค กบอย่างแม่ห้ามโดนปุ่มแดง ปุ่มแดงเนี่ยห้ามโดนเลยเอย่า
โอ้โหแม่มันมีหลายปุ่มมาก
ใช่
ของมนุษย์ยิ่งยาก แม่เราห้ามตายนะคะเนี่ยเพราะไม่งั้นเราจะไปเกิดตั้งแต่ลูกแรก
อ่ะ โอเค เราจะไม่ตาย ก็ต้องบอกเอย่านั่นแหละ <laughs> ว่าจะมีเลเซอร์ด้วยน้องๆ
เย็บ
โอ้ my god
อย่าอย่า
แม่จะกลายเป็นกบไหมไหม
เย็บ ดีนะที่พี่เสียเลเซอร์
โอ้โหพี่เอย่าโอ้ พี่เอย่าเซียน พี่เอย่าเซียนอืมอืม
ดีนะที่พี่เสียเลเซอร์เดี๋ยวทุกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่นะทุกคน
สวัสดีลาก่อน
แล้วดีนะทุกคน
<laughs> โอ้ยทำไมมันกระโดดแรงเท่าล่ะ
รถทำมาเดือนแล้วอีชืบ
อืม อือหือ
แบบเสียแบบนี้ต้องให้พี่จ้า
น้องๆนี่เรากลับมาเกิดใหม่แล้วนะคะ
แต่ว่าดีนะที่พี่มาเกิดที่โลกนี้
อืมก็คือสามารถกดเลือกด่านที่เราถึงได้อยู่นะ
ไปเลยจะกบสุด ใช่
อ่ะ พี่เอมาได้ยัง
แค่ตรงนี้เอ๊ะจึ๊บ
อืม แล้วพี่เอก็รับแม่มาได้เลยเหรอ
มาเข้าสาม อืมแม่บิงไม่ต้องมาตรงนี้หรอกแม่บิงจะได้ไม่ต้องเมื่อยจะได้อยู่ในหาดตลอดเวลา
<laughs> โอ้ลูกรัก ลูกรักของแม่
แม่กบวะเนี่ย แล้วคนเป็นแบบว่าเป็นเป็นลูกเหรอ
เออ มีแม่กลายเป็นกบเนาะ น้องๆ อบอบอ้าว
มานี่
จับไปง่ายเท่าล่ะ
ง่ายๆแม่มันมีปุ่มให้หนูกด
กระโดดอีกแล้ว ดูซิว่ารอบนี้เราจะผ่านด่านนี้กันได้หรือเปล่านอนนอน ไป พี่ยาไปแล้วนุ่น
มาแล้วห้าตายด้วยจะกบตึบ
ดูว่าแม่เจ้ากบซื้อบื้อแล้ว
จะกบจะกบมาแล้วจะกบจะกบจะกบ
โอ้ถ้าไม่มีกบซื้อบื้อคุณก็ไปไม่ได้นะคุณเอย่า
อ่าถ้าไม่มีกบที่ดีขนาดนี้ก็ไปไม่ได้หรอก ในกบชื่อว่าแม่กบ
โอ้โอ้คุณเอย่าเดินเซ เดินเซ เดินเซสิครับ เดินเซ
เอาด่านด่านเจ้ากรรมมาแล้วด่านเจ้ากรรมมาแล้ว
อืมด่านเลเซอร์ ด่านเจ้ากรรม <laughs> เฮ้ย
ดีนะที่พี่เซียนเลเซอร์ดีนะที่พี่เซียนเลเซอร์
ด่านเจ้ากรรม เออเอย่า
เฮ้ยโดนไปหนึ่งแม่โดนไปหนึ่ง
โดนอีกทีนึงคือตายแหละดูท่าแล้วเหลืองขนาดนี้
เอ้ยนะขอพักแป๊บนึงนะ
เหลืองขนาดนี้ โอ้อันนี้มันเลื่อนได้น้องๆ เมื่อกี้เราตายกันตรงนี้แหละใช่ไหมพี่เอ
ใช่
อืม
ด่านเจ้ากรรมเนี่ยแหละด่านเจ้ากรรม
เฮ้ย
อ๋อต้องโดน
ทำไมย่ามันไม่ได้ไปไอ้ย่ามันไม่ได้เลื่อนตัว
แม่เปง
<laughs>
มาเราจะแก้ไขของที่เจออะไร
จะแก้แค้นไหม <laughs> จะแก้ไหม
มาเร็วมาเร็ว
แก้ตัวไหม โอ้ยมันไม่เลื่อนตามนะคะ
แม่ปิงมันยิ่งยาก
มันไม่เหมือนลิฟต์นะคะ
มันยิ่งยากจ้า เริ่มเริ่มไปไหนไปด่านเนี่ยมันยิ่งยากอีกแม่
มันไม่เหมือนลิฟต์นะ ที่จะมาเลื่อนตาม อันนี้เราต้องเลื่อนเอง
แต่แม่แม่ดักพวกนี้มันง่ายง่าย
ชิล
มาเร็วไอ้เจ้ากบ นี่แน่ โดนจับซะ
รอบนี้ดูซิว่าเราจะรอดไหม
น่าจะรอดนะแม่เอา
ชีวิตแม่อยู่ที่พี่เอล่ะ
อืมถ้าหนูตายคือแม่เป็นตาย
เนี่ยน้องๆดูสิพี่ย่า หน้าพี่ย่าเขาก็จะแบบว่า
น่ายิ้มแย้ม
คนพาแม่มาเอฟเอฟเอฟ
ขาเกือบจะหักแล้วแต่กระมังดีนะที่ไม่หลุดมือ
กบอย่างฉันก็ต้องทำหน้าที่
กบอย่างพี่ก็ต้องทำหน้าฉัน
อ้าว ไปแล้ว
ตายตรงนั้นแหละเราน่ะนะ
ตายตรงนั้น
แม่เป็นจำไว้นะมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบเจ้ากรรม
มันเป็นแบบเจ้ากรรม ไปเอามาจากไหนเจ้ากรรม ภาษาโบราณโบราณดูหนังละครเหรอคะ
ดมจูบีดมจูบีดมจูบีเอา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 
ดูละครเรื่องอะไรคะ เอาค่ะ เร็วค่ะ มายังคะ โอ้เขากำลังกระโดดอยู่
กระโดดก็จะไม่ค่อยเฟี้ยวหรอก ไอ้เจ้ากบมาแล้ว
กบอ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 บเอา
เห็นเจ้ากบแล้ว
อบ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 
แม่อย่าโดนสีแดง
อบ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 
อืมโดนจับเข้ากระมังแล้ว
อือหือ โดนไปทำแกง
ไม่ใช่จับจับแกไปเลี้ยงเดี๋ยวให้อาหาร
โดนไปทำอ่อมกบอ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 บ
อำกบอะไรแม่
อ่อมกบไง
คืออะไรอ่ะ
ก็คือแกงภาคอีสาน
อย่าอย่าอย่า
ชนิดหนึ่ง ที่มีกบเป็นอาหาร โอ้ my god เกือบโดนเลเซอร์จี้ตูดเราไม่ร่านั่น
เกือบแล้ว ไอ้นี่แหละดานี่แหละชื่อบื้อจุตุย
มาแล้ว มันต้องกระดึบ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 มากระดึบมากระดึบมาพี่เอ
แม่
น้องๆดู
ด่านนี้มันยาก เราไม่อยากตายอีกต่อไปแล้วเพราะว่าด่านนี้ยากมาก
ต้องกระดึบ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 มาต้องตั้งสติพี่เอ พี่เอเก่งอยู่แล้วเอาพาแม่มา กระดึบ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 
นี่เร็ว ยอดกินแม่บิงปะ
แม่ไปไหนอะเนี่ย
ก็ไปดีลงไปข้างล่างดิ
โอ้ยข้างล่าง
ต้นไม้แดงชัดๆมันเห็ดนั่นน่ะ ด่านจับกำนี่แหละก็ให้มันค่ะ
ด้านเจ้ากรรม กบอย่างฉันจะไปทำอะไรได้นอกจากกระโดด
แล้วก็กิน
เอาตก
มามามาดันจะ
ได้โยเชื่อมือแม่บ้างสิ
ก็ได้
เอา
ค่ะถ้าเขาซบแล้ว มาคนเฟี้ยวอย่างพี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูน้องๆตั้งมือสี่มือพี่ต้องมาบ้านพี่เวลาเล่นดันอัพบี้
อะไรอันนี้มันด่านออบบี้เหรอเนี่ย
ก็ดันอัพบี้ไงแม่เป็นแม่หรอก
ด่านออบบี้เป็นกบอะนะ
แล้วก็มีมนุษย์เป็นเพื่อน อย่าปังอย่าอย่า
ได้ยังอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตัวเองก็ไม่ได้เหมือนกันนะดิ
ปังเป็นไงกระโดดทีเดียวโดนปุ่ม กระโดดทีเดียวโดนปุ่มจ้า
กระโดดตั้งนานเหมือนกันนั่นแหละโถเอ
แหม้
ย
ก็คนติดแงกล่ะ
โอ้โหแล้วแม่ก็ต้องกระโดดไปต้องข้างบนนั้นอีกเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ย
กบมันกระโดดสูงนะแม่
กบอะมันกระโดดสูงแต่แม่เนี่ยกระโดดไม่เคยจะสูงเลย
มา มาก็มา
นั่นตกอีหลี
มา อีหลีตัว
ตกอีหลี
ตีหลีตัว ทำไมตัวมันหนืดที่
นี่มันเกมอะไรเนี่ยมันมีด่านนี้ด้วยเหรอ
โอ้
เมื่อกี้มันมีด่านนี้ด้วยเหรอ
ไม่มีนะแม่
มันมาได้ไงอ่ะ
มันก็ต้องมีสิออบบี้นะมันก็ต้องมี
ไม่เราถึงด่านนี้แล้วเหรอเมื่อกี้
ใช่ถึงด้านนี้แล้วแม่
แล้วทำไมมันถึงมีหินนะเมื่อกี้ยังไม่เห็นเห็นหินเลย
อ๋อมันเป็นแบบว่าให้เรารีบวิ่งมาฝั่งนี้เพื่อที่จะเพื่อที่จะวิ่งหนีหินถ้าเราอ่ะโดน
เอาทำไมกระโดดไม่ได้อ่ะ
แม่บิงก็ไม่ได้กระโดดขึ้นหน้าลูกูฝักกระโดดโตโตโตให้ตึงตึงถึงมือน้องไว้น้อง
โอ้ ยกว่าจะได้
เฮ้ยลืมมันรักกบได้ตั้งแต่ตรงนี้
รับได้ไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอา
รับได้แล้วเหรอ
ได้ไหม
รับไม่ได้หรอกมั้งไปเถอะเดี๋ยวแม่ลงเองก็ได้
มาเร็วมาเร็วมารับเร็ว
โอเค
โอ้ยโดนจับกันแล้ว
ตรงนี้ก็เสียวเหมือนกันนะคะ
ด่านนี่แหละมันชื่อบื้อจริงๆเลยสำหรับพี่ แต่ละท่านกระโดดง่ายๆยกมือแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีสไลเดอร์ตกลาวาบ่
อืม อืม กบอย่างฉัน เฮ้ยนี่มันเขาวงกตแล้วนี่
นี่ไงรับเลย อ้าวแล้วหนูจะไปยังไงหนูลืม
แล้วรับแม่มาทำไมเราแม่จะต้องไปกดอีกปุ่มนึงอยู่
นี่แน่
บาโถ
มากดปุ่มให้หนูหน่อย เร็วแม่เดี๋ยวหนูบอกทางไม่มีเห็นหนูไม้ข้างบนนะ
เห็นนี่ไงเปิดแล้ว
นี่นะ
โอเค
ไม่ได้จำเป็นมาต้องรักแต่ทางอันนี้แหละมันยาก โอเคดีนะที่เสียวอยู่ แต่ว่าถ้าเสียวมันก็จะไม่ดีไม่ใช่เหรอ
อื้ออื้อมา
ดีนะที่พี่เป็นคนกระโดดขั้นเทพ
ปะเฮ้ยด่านด่านนี้มันมันไม่ใช่ด่านที่เราผ่านมาได้นี่เนาะ ใช่ไหมมันด่านใหม่อ่ะ
ด่านนี้มันตลก เออไม่ด่านใหม่แม่
อืม
อ๋อเพราะว่าเรามาได้ทางที่ไกลขึ้นไงล่ะ
เรามาไกลขึ้นแล้วเหรอตอนนี้
อืมใช่
เหรอ
อืม
โอ้เอาไปว่าไป
แม่ปิ๊งไป
ไปไหนอะ
แม่กดปุ่มสีฟ้าให้หนูหน่อย
โอเคได้ยัง
ได้เลยจ้าอย่าเพิ่งออกนะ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  ฮึบมาเร็วกดแบบตัวเองมาเร็ว
ไปไหนอะ
กระโดดไง
เหรอ
รู้จักเขาว่ากระโดดไหมน้อง
<laughs> นึกว่าจะไอ้นี่ให้เนาะนึกว่าจะมีเปิดเปิดประตูอะไรให้อีก
ไม่หนูด่านออฟบี้แค่นั้นด่านออฟบี้ง่ายๆ
โอ้ยง่ายจริงเลย
ไปเปิดประตูให้ข้าหน่อย
อ้าวน้องๆแม่ต้องไปทำภารกิจอีกแล้ว
โอ้แม่เราเข้าสู่อีกโลกหนึ่งแล้ว
เรากำลังเข้าสู่หุบเขาแมกมาแล้วค่ะน้องๆค่ะเย้
โอ้โห เข้าแม็กมาแม็กมา
<laughs> จะเป็นยังไงเราจะรอดหรือไม่
แม่ไม่เป็นไรแม่ดีนะแม่ปิงมาหนูรู้แล้วต้องทำยังไง
เอย่าเราไม่รอด
แม่ปิงหนูลากแม่ปิงไป
เราอยู่ในโลกแมกมาแล้วดูดวงอาทิตย์ดูพระจันทร์สีมันเป็นสีเลือดอ่ะ
โอ้ยอยู่โลกแม็ก มาแม่ปิงมาไปวาง
<laughs> อ้าวไปไหนอะ
แล้วกด กดเอากระโดด
ตกลาวาปะเนี่ย
กระโดดลงไปข้างล่างสิ
โอ้ยเสียวเนาะก็ต้องมองก่อนว่ามันคือลาวาหรือเปล่า
มันคือน้ำแม่ แล้วก็กระโดดลงไปได้สีแดง
<laughs>
แม่แม่ปิงต้องตั้งใจนะแม่ปิง
ตั้งใจไม่รู้จะตั้งยังไงแล้วกับเกมนี้น่ะ
โอ้ยเย่
โอ้ย
มาแล้ว
ตั้งใจโพด
มาแม่ปิงมาไหม
มาแล้วมาแล้ว อ่ะน้องๆตอนนี้เราเข้ากันมาใหม่แล้วนะ คือแม่ก็เป็นกบอยู่อย่างนี้นะคะและพี่เอย่าก็เป็นคนพาแม่เดินตุ๊ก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 ไปนะ
โต กระโดดนี่แหละ
ซึ่งแล้วเมื่อกี้แม่ตายตรงโดนลาวาตาย
ใช่พี่ก็เลยตายไปด้วย คราวนี้ห้ามตายนะจ๊ะเจ้าหนู
แล้วรอบนี้แม่จะตายไหมล่ะ
พี่ทำให้
โอ้ย
พี่กินขอ
อุ้ยมันตายอ่ะ
โอ้ยแม่ปิงเอ้ย งั้นแม่ปิงคราวนี้
อ่ะเอาใหม่อีกรอบนะน้องๆนะ
เมื่อกี้เนี่ยแม่ปิงทำไม่ได้พี่ต้องหามาลำบาก
ใช่เดี๋ยวให้พี่เอย่าเล่นเป็นทั้งคนทั้งกบไปเลย
ยากมากมากเลย เฮ้ยแม่แม่อย่างที่แม่ทำได้แม่มันก็ทำได้ไปใช่
<laughs> เอาเดี๋ยวมันเสี่ยงไง <laughs> เดี๋ยวตายอีกน้องๆโอ้ย
แม่ปิงลองทำก่อน
ด่านลาวาอันเนี้ยไม่ได้แน่นอน
ด่านนี่แหละแม่ปิงแม่ปิงจบแล้วจบกันการจบแล้ว ดึ
อืม
ง ดึงดึง
ไม่รอดแน่พี่เอนั่นพี่เอก็ไม่รอด
ดึง เออ แม่ปิง
อะไร <laughs> มันยากไง <laughs> มันยากไงเข้าใจไหมน้องๆน้องๆแม่รู้สึกว่าแม่จะไม่รอดไอ้ย่าวันนี้ก็
เราลองกระโดดเดินทีละขั้นแม่มา
โอเคน้องๆ
น้อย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 
คลิปนี้ คลิปนี้คือเราก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการความสามัคคีเพราะว่าแม่ก็ตกตายหลายรอบมากเลยแต่แม่ตั้งใจเล่นมากเลยนะน้องๆนะ
แต่พี่ก็ตั้งใจแบบว่าแบบเฟี้ยวๆเลยนะทุกคนเนาะ
เฟี้ยวๆเลยนะคะ โอเคถ้า
เฟี้ยวๆแต่ตั้งใจอะค่ะ
ถ้าใครเล่นแล้วผ่านด่านยังไงก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะน้องๆ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอย่าด้วยนะคะบุยบุย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายจ้า